สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ครับ
ล่วงมาเวลาเนี่ยถือว่าเป็นฤดูฝนผ่านมาหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะครับ
ครับ
เราเริ่มกันมาวันพืชมงคลนะครับ
ครับ
คุณยังไม่มีฝนเลยนะครับมีก็เบาบางมากเลย
ครับ
เกิดกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ปีนี้จะเกิดภัยแล้งนะครับ
ครับ
ทีนี้เอ่อทีนี้ถ้าเกิดภัยแล้งเนี่ยเราจะมันก็เป็นปัญหาที่พบอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ทุกปีครับ ภัยแล้งนี่มีทุกปีครับ
เสนอแนะยังไงฮะเนี่ยตอนนี้มันจะแล้งแล้วเราจะทำยังไงฝนพอมันมาปุ๊บเนี่ยเราจะควรจะทำยังไงครับ
อ๋อ ตอนนี้เราต้องประกาศภัยแล้งเลย เราต้องประกาศภัยแล้งในหน้าฝนนะครับ เราถึงจะมีมีน้ำเก็บไว้ไง ถ้าเราไปประกาศภัยแล้งตอนหน้าแล้งเนี่ยเราจะหมดโอกาสเลย เพราะน้ำมันไม่มีให้เราเก็บ ตอนนี้ถ้าเราประกาศภัยแล้งนะในหน้าฝนเนี่ย ให้ทุกหมู่บ้านเนี่ย เตรียมเตรียมการเก็บน้ำไว้ อย่างน้อยก็คือฝนตกลงมาในพื้นที่ตรงไหนนะครับ ขุดรูขุดบ่อ กั้นคัน กั้นคันนา ปิดคันนาหมด ให้น้ำลงใต้ดินให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้น้ำบาดาลกันเป็นส่วนใหญ่อะน้ำบาดาลก็คือน้ำจากผิวดินนี่เองเมื่อฝนตกก็จะซึมลงไป ฉะนั้นเรามีรถแทรกเตอร์มีอะไรเราก็เจาะรูฝนตกมาอย่าให้ไหลออกนอกพื้นที่นะครับ แล้วมันจะแก้ภัยแล้ง แล้วไอ้ผลพวงของการแก้ภัยแล้งเนี่ย มันก็จะไปแก้น้ำท่วมโดยปริยายนะครับ มันมันไม่ต้องน้ำท่วมไม่ต้องแก้ครับ แก้ภัยแล้งอย่างเดียว แล้วน้ำภัยแล้งเนี่ยมีทุกปี แต่น้ำท่วมเนี่ย มันมีแค่สามวันเจ็ดวัน มันไม่ได้มีทุกปีนะครับ เราแก้ภัยแล้งเนี่ยจะจะตรงประเด็นกว่านะครับ ตรงประเด็นกว่าแก้น้ำท่วม แล้วไอ้โครงการที่เอ่อเมื่อคืนกับผมก็ยังเปิดเว็บไซต์ดูไอ้โครงการของกรมพัฒนาที่ดินเขาก็ยังมีอยู่นะครับ คือใครอยากได้สระเนี่ย เราลงทุน สองพันห้าร้อย นะ แล้วเราก็ไปบอกเขา เขาจะออกช่วยอีกหมื่นหกพัน เราสามารถจะเก็บน้ำไว้ในพื้นที่เหมือนเหมือนโครงการเอทฤษฎีใหม่นะครับ คือเราเราเก็บน้ำไว้สามไร่สามไร่เนี่ย แล้วเราน้ำไม่ไหลออกจากพื้นที่เรา เราก็จะมีน้ำใช้ตลอดปี ฉะนั้นไอ้โครงการนี้เขายังมีเนี่ยครับเขาจะเพิ่มเป็นอีกแปดหมื่นบ่อ แต่นี้ถ้าสมมุติว่าเราไปขอมากๆ ถ้าเขาจะประมูล เราบอกขอเขาว่าไม่ต้องประมูลหรอกเราให้ท้องถิ่นน่ะเอารถแบ็คโฮลไปขุดเองดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าประมูลเป็นบริษัทใหญ่ๆ แล้วเดี๋ยวเขาจะทิ้งเหมือนเที่ยวที่แล้วอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยผู้ที่ทิ้งไปนะครับ คือไม่มีเจตนาจะลบหลู่ท่านนะครับ แต่ตอนนี้อยากให้จังหวัดไหนทำก็ให้จังหวัดนั้นทำ คือเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลออกต่างจังหวัดนะครับ คืออยู่ในพื้นที่น้ำอยู่ในพื้นที่เงินทองอยู่ในพื้นที่ ถึงเราจะจ้างแพงหน่อยไม่ต้องประมูลนะครับ คือให้คนในท้องที่ทำเนี่ยแพงหน่อยแต่เงินเหมือนเงินกระเป๋าซ้ายเอามาใส่กระเป๋าฝาไม่ออกจากจังหวัดของเรานะครับ แต่ถ้าเราประมูลให้คนไกลๆมาเขาก็เอาเงินออกไปท้องถิ่นเราก็ไม่เจริญนะครับ แต่สมมุติว่าท้องถิ่นเราจ้างพันหนึ่งที่อื่นเขามาประมูลแค่ห้าร้อย ห้าร้อยนี่เสียนะครับแต่ถ้าจะในคนในท้องถิ่นพันหนึ่งเงินก็ยังอยู่พันหนึ่งเท่าเดิมตรงนี้ให้คิดตามหลักที่พระพุทธเจ้าคิดว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์อย่างยิ่งเนี่ยคือเราจะไม่เป็นหนี้เพราะว่าเงินมันไม่ออกจากท้องที่นะครับจ้างคนในท้องที่ทำถึงแพงมันก็เป็นพี่ๆน้องๆกันมันก็อยู่บางทีน้องก็ไปจ้างพี่มาทำเงินมันก็เวียนเวียนอยู่แถวนี้นะครับมันไม่ไปไหนอย่าไปจ้างคนนอกพื้นที่นะครับตรงนี้ให้จ้างคนในพื้นที่ทำแล้วเมื่อเราแก้ภัยแล้งได้ทุกจังหวัดเนี่ยเพราะไอ้น้ำที่จะแก้ภัยแล้งเนี่ยมันก็สามหมื่นล้านแต่น้ำที่จะไปท่วมเนี่ยมันแค่สองหมื่นล้าน ฉะนั้นเก็บน้ำไว้แก้ภัยแล้งน้ำสองหมื่นล้านนี่ จะไม่มีไหลไปท่วมที่ไหนเลยนะครับตรงนี้มันมันค่อนข้างแน่นอนให้มองย้อนขึ้นมานิดเดียว ฝนตกตรงไหนเก็บน้ำไว้ตรงนั้น วิธีการก็คือให้คนท้องถิ่นทำแล้วพระพุทธเจ้าก็สื่อไว้ว่า กักเก็บน้ำให้ลายคันนาก็ แล้วก็ให้ เอ่อเป็นสื่อนะครับสื่อให้เรากักเก็บน้ำคือไม่ใช่ว่าเราจะไปทำคันนาทั้งหมดนะครับแต่ ตกทำยังไงก็ได้เป็นบ่อเป็นสระเป็นหนองเป็นอะไรก็ได้ครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับคือแก้ภัย แก้ภัยแล้งอย่างเดียวน้ำท่วมไม่ต้องแก้ แล้ว วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ให้ชาวนาเนี่ยทำนาน้ำ ลดพื้นที่ทำนาข้าวมาเปลี่ยนเป็นนาน้ำพอเก็บน้ำไว้ขายเนี่ยน้ำมันไม่ต้องลงทุนไงแต่ข้าวมันต้องลงทุน ฉะนั้นทำนา ขายข้าวไม่ได้ราคาก็ขาดทุนทำนาน้ำนี่ฝนตกลงมาถ้าเรา เงินที่จะเอาไปช่วยชาวนาเนี่ยเราไปช่วย ชาวนาให้เขาเก็บน้ำเนี่ยได้สองต่อครับมันป้องกันน้ำท่วมแก้ภัยแล้งปีหนึ่งลงทุนไม่เกินหกหมื่นล้านครับตรงนี้ก็ ก็ฝากไปยังทุกๆคนนะครับถ้าเอาตรงนี้ไปใช้ดิพระพุทธเจ้าก็ จะดีใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ